สรุปสุดท้ายก็คือศาลยกฟ้อง ในข้อกล่าวหามีตั้งแต่หมิ่นประมาทแจ้งความเท็จ นำหลักฐานเท็จให้แก่ได้รับโทษครับทั้งสี่ข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาเนี่ยศาลยกฟ้องทั้งหมด ท่านก็ไล่เรียงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพยานหลักฐานที่เรามีก็ยืนยันได้ว่ามันมีลำดับขั้นตอนอยู่แม้กระทั่งโจทก์ในรัชดาอดีตอธิบดีเนี่ยเขาก็อ้างว่ามีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเขาฟ้องละเมิดโครงการปลูกป่าว่าเราเนี่ยไม่ได้ปลูก เป็นสาเหตุให้เราโกรธเคืองแล้วก็ถึงไปฟ้องเขาประมาณนั้นเหตุการณ์และเหตุผลมันมันไม่สอดคล้องกันเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดจริงถ้ายกตัวอย่างเช่นผมไม่ถูกกับใครสักคนหนึ่งซึ่งโกรธเคืองกันมานั่นแหละแต่เขาค้ายาเสพติดแล้วผมไปแจ้งตำรวจให้จับมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับการโกรธเคืองแต่ผมด้วยสุจริตใจผมไม่มีเหตุโกรธเคืองอะไรกับท่านทิบดีเราก็ขอร้องแล้วว่าอย่าทำ ตอนที่เราไปแจ้งความกับเหตุการณ์ที่เกิดที่ผมฟ้องไปที่ปปชผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักนายกแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยร้องว่านายรัชดาอดีตอธิบดีเนี่ยมีพฤติการเรียกรับเงินมาก่อนหน้านั้นแล้วไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆมาแล้วก็เอาเงินใส่ซองแล้วไปยื่นให้แล้วก็ไปแต่งพยานกับบกปปปแล้วก็ปปช เรื่องนี้มันมีการสอบสวนมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่า ด้วยหนังสือที่ท่านอ้างบอกว่าหนังสือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบสี่ ที่ โจทก์เป็นหนังสือเวียนทั่วประเทศให้ข้าราชการโดยเฉพาะหัวหน้าอุทยานเขตรักษาป่าหรือหัวหน้าหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องปฏิบัติตามหมายถึงว่า เขาจะออกคำสั่งให้ใครไปอยู่แทนก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีคำสั่งหมายความว่าผมเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแต่มีนายกไปเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานผมไม่ต้องกลับภูมิลำเนาเลยโดยปริยายโดยไม่ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องไปไหนคำสั่งอย่างเงี้ยมันไม่มีเกิดขึ้น ของกรมอุทยาน แล้วคำสั่งซึ่งทำให้ริดรอนสิทธิ์ทำให้หลายๆคนในคำพิพากษาก็อ่านค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีคนวิ่งเต้นรักษาตำแหน่ง เช่นเดียวกันก็จากคำสั่งนี้ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ทำให้เห็นว่าเป็นคำสั่งที่ ผมก็ดูเลยว่าน่าจะไม่ชอบเขาก็พูดถึงประมาณว่าผมโกรธเคืองเขาถึงเป็นเหตุให้ไปเอาเงินไปยัดแล้วก็อยู่บนโต๊ะแล้วเขาพยายามบอกว่าเงินอยู่บนโต๊ะเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเป็นเงินแต่เสียงเอะอะข้างนอกเขาก็เลยเอาเงินเนี่ยฟ้าใส่ลิ้นชัก ซึ่ง การสนทนาอยู่ในในคลิปวิดีโอมันมันคนละเรื่องถามว่าผมโกรธเคืองไหมเขาว่าคนต้องระวังผมมากกว่า ปกติด้วยซ้ำเพราะว่าพี่ชายเขาก็ถูกผมฟ้องเรื่องเกี่ยวกับการจับทุจริตเกี่ยวกับผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่าเราเนี่ยเราก็จับกุมดำเนินคดีผู้กลุ่มทุนกลุ่มที่เป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปกสปกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้กลัวอะไรใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปไปกลั่นแกล้งคือมันเป็นเรื่องที่ไม่มันต้องมีสำนึกอยู่อยู่ในตัวตัวเองอยู่แล้วผมไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปกลั่นแกล้งเขาหรือจะต้องไป หาให้เขามีปัญหาเกิดเกิดขึ้นและสร้างพยานหลักฐานเท็จผมว่า สื่อก็เห็นอยู่แล้วว่า เงินในห้องเนี่ยซุกไว้เต็มห้อง มันไม่ใช่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับมันเงินเกือบห้าล้านซึ่งซุกแต่ละแต่ละที่แต่ละที่ที่ซองเนี่ยมันก็เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นยอดเงินค่อนข้างจะชัด คือการฟ้องเนี่ยผมว่าตอนนี้ทางปปชก็ยื่นไปถึงอัยการสูงสุดแล้วคิดว่าน่าจะอัยการสูงสุดก็อาจจะแจ้งความดำเนินคดีเร็วๆนี้ส่วนเอกสารตรงนี้เราขอคัดอีกสิบห้าวันภายในสิบห้าวันเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะนำไปยื่นให้ปปชเพิ่มเติมได้วันนี้ที่ฟังมาน่าจะครบหลักฐานครบทุกอย่างด้วยซ้ำผมเรียนทุกๆท่านแล้วกันโดยเฉพาะข้าราชการที่เป็นผู้บริหารทุกกรมทุกกระทรวงเลิกพฤติกรรมอย่างนี้เถอะผู้บังคับบัญชาเนี่ยทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วในการทำงานเนี่ยเจ้าที่ที่เป็นหัวหน้าอุทยานหรือเป็นหัวหน้าหน่วยงานสนามต่างๆเนี่ยเหยียบหนึ่งห้าเจ็ดตลอดไม่ทำก็โดนละเว้นทำก็โดนละเว้นถูกร้องเรียนถ้าทำผิดนิดหน่อยก็อาจจะโดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ในฐานะที่ลำบากและทำงานแทนเป็นตัวแทนให้กับพวกเราทุกคนโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมป่าไม้สัตว์ป่าเนี่ย คนที่ทุ่มเทขนาดนี้มันมันยากแล้วอ่ะ แล้วยังมีการไปเรียกรับไปมีการไปขูดรีด เรื่องประเด็นอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะนี่จะเข้าฤดูไฟป่าอีกแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่า หน่วยงานไฟป่าหน่วยงานของของเราทุกคนเนี่ยทำงานกันเต็มที่ขนาดไหนแล้วผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องไปลงไปสนใจเรื่องแบบนี้ด้วยไม่ควรจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เรียกรับ นะครับเราคิดว่าก็คงไม่มีเราก็หวังว่าอยากจะฝากผู้บริหาร แล้วก็การเมืองซึ่งเราก็อยากร้องขอแล้วกันว่าช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณศาล ผู้พิพากษาซึ่งให้โอกาสแล้วก็ยกฟ้องในคดีนี้ยังเชื่อว่าในกระบวนการยุติธรรมนะครับผมเชื่อว่าดีชนะชั่วร้ายก็ต้องยังมีอยู่